มาทุกคนวันนี้เนาะเป็นแมตช์ที่คนรอคอยเป็นแมตช์ Aldousstar ปะทะกับตูรี่เนาะตูรี่ได้ไปคอมเมนต์วันนี้ว่าอยากเจอกับ Aldousstar แต่ว่าเราอยากเล่นเอ็ดมือแต่ Aldousstar โบอยากให้เพราะว่าอยากเล่นพระเอกกับพระเอกใส่กันแล้วเนาะ วันนี้ทาง Aldousstar ก็จับ Aldousstar แต่ทางตูรี่ก็จับอันดัสคือกันเนาะว่าเฮาบ่อยากเจอนะอยากเจออันพระเอกของซองเลยมาใส่กันว่าสิเป็นแนวใดทุกคนก็อยากเห็นอ่าทาง Aldousstar ปะทะกับตูรี่หลายคนก็ว่าทาง Aldousstar นี่เป็นร่องลายทุกคนเนาะ วันนี้ก็ได้มาใส่กันปะทะกันทางเขาก็จับแค่แขนทางเราก็จับอ่าทางฟาร์มนั้นมาเอง เพื่อใช้เกมกดไว้ไทย Aldousstar เกมวันนี้ก็ไพ่ได้ห้าก้อนผู้นั้นจะชนะนะเนาะมา เราก็เคยเข้าไปคอมเมนต์อยู่ในทางอา TikTok ค่อยเทอหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเป็นสายเดิมพันแต่ Aldousstar แมนสิบได้เดิมพันเนาะ อาตูรี่นี่เป็นอ่าอันดับคนเดียวเนาะที่ทางอ่าอันดับอาเซียนยอมรับว่าเก่งอ่าหนึ่งในสองคือว่าคนหนึ่งก็คือทางอ่าอันดับ top หนึ่งของประเทศลาวนั่นเอง แต่กับคนนี้ก็อันดับอาเซียนก็ยอมรับว่าแข็งแกร่งเนาะทางอาเซียนก็เคยเอาชนะเฮาไปได้ก่อนในเมื่ออ่าสองเดือนที่แล้วเนาะ เมื่อนี้ก็ได้มาปะทะกับตูรี่คนนี้ จังหวะนี้ตูรี่กำลังสิบินมาใส่ทาง Aldousstar โอ้ต้องถอยไปก่อนเนาะเพราะว่า Aldousstar นี่กำลังอ่าเปิดเกาะนั่นเองเปิดเกาะ stun เองจังหวะนี้ก็ปั้นฟาดคลิปบาทหนึ่งมาประจันหน้ากันครั้งแรกนั่นเอง ทางตูรี่คนนี้ก็ขึ้นชื่อว่าสายเดิมพันแล้วว่าเป็นสายที่ว่าคนมงนิยมครับว่าเป็นยืนหนึ่งตลอดนั่นเอง แต่ทาง Aldousstar ก็เพิ่งมาโลแลนอยู่ในสนาม TikTok เทื่อนี้เนาะ ว่าสิเป็นอะไรทุกคน Aldousstar นี่สู้อ่าเต็มที่อยู่แล้วบอกว่าสิเป็นใดเอาใจ เอฟ ซี Aldousstar นี้ก็ หลังจากกลับมากันนี่เนาะวาร์ปกลับมาก็บินไปซ้ายเลยว่าเขาจะกดคือกันว่าสิเป็นไดตูรี่กำลังย่างเข้าไปอยู่ในอาเต้ากับปันฟาดเข้ากกหูของทางตูรี่จังหวะนี้โอ้ฟาดฟาดกกหูของตูรี่แต่ว่าเขาไปฟาดเต้าพิษพาดนั่นเองจังหวะนี้ทาง Aldousstar ก็บ่ถอยตูรี่ก็บ่ถอยคือกันเขากำลังสีไซกับปัน Aldousstar คือว่ามัดสั่งตาเนี่ยมัดสั่งใต้โอ้โหแต่ว่าเป็นทางตูรี่อ่าไซทางอ่าอ่าฟาร์มนันนีไปก่อน มา จังหวะนี้เขาตีมีตัวนี้รอมาจังหวะนี้ก็ปั่นฟาดเขาก็คู่ของทางตูรี่ตูรี่เช็ดไปไหนจังหวะนี้ตูรี่ตูรี่ตูรี่โอ้โหเป็น Aldousstar ทุกคนเก็บตัวแรกไปได้โอ้โหบินค่อนข้างตื่นเต้นขนาดจังหวะนี้โอ้ตอนนี้ทุกคน Aldousstar เก็บตัวแรกไปทุกคนเป็นกำลังใจให้ทาง Aldousstar จังหวะนี้ก็ Aldousstar ก็บินไปใส่ทุกคนเพราะว่าเริ่มกดเลยทุกคนเขาได้ตัวหนึ่งเขาเริ่มกดใส่ทางตูรี่นั่นเองบูฮูจักว่าตูรี่ในสนามนี้บูฮูว่าเป็นภัยเป็นประสบการณ์ที่ว่าลายกว่า Aldousstar ก็บ่สนเพราะว่า Aldousstar ก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อจะไปต่อยอดให้ Aldousstar เก่งขึ้นกว่าเก่าทุกคน ที่ผ่านมา Aldousstar ก็เอาไซชนะอย่างเอาชนะทางเบนหนึ่งนั่นเอง วันนี้ก็เราก็เห็นทางเขาลงคลิปกับเบนหนึ่งเราก็ไปคอมเมนต์ว่าอยากเจอกับ Aldousstar เนาะแต่ก่อนว่าสิเจอกับเอ็ดมือแต่ Aldousstar บ่ยอมรับว่าอยากสู้เอ็ดมืออยากสู้กับอาดัตคืออาดัตนั่นเอง ว่าอาดัตเราก็ค่อยเห็นเราลิ้นตั้งแต่ค่อยที่ยังบ่เคยลิ้นทางอาดัตนั่นเองเมื่อนี้ก็มาเจอกับเรากับปัน Aldousstar ฟาดเข้ากกหูสองบาทเปิดกอสะท้อนรอจังหวะนี้เราต้องถอยครับเพราะว่าเปิดกอสะท้อนรอเหลือเราค่อนข้างน้อยนั่นเองโอ้โห ตอนนี้ตูรี่เริ่มโบแน่โบนอนเลยทุกคนตอนนี้เนาะเริ่มอันดัสตาก็รีเวลก็เราก็น่าชินลายก็ค่อยเนาะเพราะว่าเราลินฟาร์มนั่นเองแต่ว่าสเต็กไม่ค่อยเชื่อว่าสเต็กค่อยตอนนี้น่าจะลายกว่าเราแน่นอน มาทุกคน Aldousstar เข้ามาอยู่ในป่าขี้ริมอาสานเองเห็นตุลี่มาตัดคลิปของเฮาเล่นลุ่มเฮาก็ย่างมาใส่แต่ว่าตุลี่ก็ปั้นฟาดผิดพลาดเข้าคลิปบ้านหนึ่งแต่ Aldousstar ก็ปั้นเข้ากกหูของทางอาทางตุลี่ตุลี่ก็ฟาดคืนทาง Aldousstar ก็บ่สนว่าสิเป็นไผตุลี่ตุยังกับบ่สนแต่ Aldousstar ก็มีประสบการณ์อ่าบ่น้อยกว่าทางตุลี่แน่นอนเพราะว่า Aldousstar นี่บ่เฮ็ดห้าอย่างแต่ว่าลิ้นตาเกมคู่มือคู่เวทนี้ทุกคนโอ้โหก็เป็นทางตุลี่กินี่ค่ะ Aldousstar โฆษณามาเกินไปเฮ็ดให้ทางตุลี่เก็บทางอันดัสไปโอ้โหนี่ทุกคนเนาะ มื้อนี้เกมมันค่อนข้างตึงและกาเกมค่อนข้างอ่ากดดันเพราะว่า Aldousstar นี่ไปเจอคนที่แข็งแกร่งหรือว่า อ่าคนที่ว่าวิเคราะห์ Aldousstar นี่น่าจะแพ้ทางตูรี่มื้อนี้กับโบฮูเนาะ Aldousstar ก็สู้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนอ่าติดตาม Aldousstar เนาะจังหวะนี้กับปัน Aldousstar ฟาดเข้าก็คูตูรี่ตูรี่กับบ่ถอยกันมาจังหวะนี้ จังหวะนี้ Aldousstar ก็เข้ามาตูรี่มาสิใช้เกมกดไว้นั่นเอง Aldousstar ก็ รออยู่เนาะรอตูรี่ก็เข้ามารีเปิดฟาร์มใส่ Aldousstar ฟาดก็ก็คูวันหนึ่งแต่ว่าเขามาตีในป้อมแต่ว่า Aldousstar โบตายแต่ว่าตูรี่ก็ตายไปเองนั่นเองโอ้โห อันดัส Aldousstar เคลือบไปกันทุกคนแต่ว่าเป็นทาง Aldousstar เนาะเก็บเพราะว่าเราห้าวเข้ามาเอาในป้อมนั่นเองมันคงสิโบแมนคือคนอื่นนี่คือ Aldousstar มันทั้งนักทั้งหนาและแข็งแกร่งนั่นเอง ฟอร์ม Aldousstar ค่อนข้างหลังๆนี่ก็โบแมนธรรมดานะทุกคนเนาะโบแมนว่าย้องตัวเองเนาะก็เว้าความจริงที่ Aldousstar ทุกคนเห็นละ มาจังหวะนี้ เขาก็ย่างเข้ามาอยู่ในเลนเทิงกับปันฟาดเข้าก็คูบ้านหนึ่ง จังหวะนี้ก็ฟาดเข้าขึ้น ทั้งอ่าตูรี่ก็โอ้โหตอนนี้ตูรี่ว่าฉีเข้ามาเอาในป้อมคือเก่าหรือบ่บ่กาเรานี่บ่เห็นทาง Aldousstar นี่อ่า ค่อนข้างอ่านังเหนียวเหลือเกินเนาะจังหวะนี้ตูรี่สิกลับบ้านหรือบ่จังหวะนี้ตูรี่บ่กลับบ้านเขาก็บินไปใส่คือเก่าเกมค่อนข้างดูเดือดมื้อนี้มันกว่ามือวานแน่นอนทุกคนจังหวะนี้ Aldousstar ฟาดเข้ากกหูของทางอ่าตูรี่นั่นเองตูรี่ก็เริ่มฟาดเข้ากอสะท้อน Aldousstar ตอนนี้ตูรี่ต้องถอยไปในป่าขี้อยู่ทุกคนว่าตอนนี้ตูรี่ก็ใช้เปิดอ่าทางฟาร์มนั่นเองเพื่อเฮ็ดให้ตัวเองย่างไวและเฮ็ดสตันของทาง Aldousstar ย่างช้านั่นเองเนาะ ตอนนี้ยังบ่มีอย่างเกิดขึ้นทุกคนเนาะตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่สองอ่าต่อหนึ่งจังหวะนี้ตูรี่เข้ามาใช้เกมกดไว้คือเก่าแต่ Aldousstar โบสนว่าเจ้าสิกดไว้กดซาแต่ Aldousstar กับปันไม่ได้เข้าไผ่ออกไผ่แน่นอน จังหวะนี้กับปัน Aldousstar โอ้โหฟาดเข้าก็ขู่ของทางอ่าตูรี่ตูรี่เช่นไรจังหวะนี้ฟาดก็ขู่ตูรี่ตูรี่จะเป็นอะไรตัวนี้ตูรี่ตูรี่จังหวะนี้เป็น Aldousstar ฟาดได้หรือบ่จังหวะนี้ฟอเปิดคือเก่านั่นคือฟาร์มนั่นเองเขาก็เดือดแมปจะฟาดเข้ากกหูของทางตูรี่ก็เป็นทาง Aldousstar เก็บทางตูรี่ไปได้ตอนนี้สกอร์สามต่อหนึ่งนั่นเอง โอ้โห ทุกคนเพื่ออะไรเข้ามาก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ทาง Aldousstar นะทุกคนตอนนี้เขากดไว้กดนักคือเก่าของตัวนี้ก็น่าสีเต็มทั้งสองคนนะทุกคนนะเพราะว่าเราก็ใส่ฟาร์มนั่นเองเราก็น่าสี อ่าสเต็กก็ครบตอนนี้ก็เล่ากันยังแบบอ่ายังมาวนวายอยู่นำเลนเทิงอยู่เพราะว่าคลิปดันนักเหลือเกินจังหวะนี้ครับเราก็ย่างไปถอยไปแต่ Aldousstar สิถอยไปใส่กับปัน Aldousstar ฟาดเข้าก็คู่ของทางตูลี่ตูลี่นี่เป็นสายเดิมพันที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงทั้งอ่าคนมงนี่ยอมรับว่าเก่งที่สุดเนาะกับปัน Aldousstar ฟาดเข้าก็คู่บ้านหนึ่งโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับเปิดกองสะท้อนรอตอนนี้ตูลี่ต้องใส่ฟาร์มนี่เฮ็ดให้สตันของทางตูลี่นี่ทำงานเฮ็ดให้ทาง Aldousstar ย่างซ้ายอยู่หน่อยหนึ่งเจ้าสีย่างไปใส่เมื่อเจ้าเบิดตามล้าเจ้ากับบุมีแบอย่างนั้นทุกคน Aldousstar ก็เข้าไปกดเอา buff ตัวนี้แล้วไปตูลี่ว่าสิใช้ buff ตัวนี้เอาเพื่อเติมเลือดนั่นเองแต่ Aldousstar บอกดก่อนทางตูลี่ก็บ่สามารถเก็บอ่า buff ตัวนี้ไปได้ว่าสีเปิด map เข้าไปใส่แต่ว่าเราเข้าไปฮอตป้อมก่อนนั่นเอง มา เราก็น่าจีมาเลยบ่มาจังหวะนี้มา Aldousstar เชียร์ใดกับปันฟาดเข้าบ้านหนึ่งเข้าลงมากันน่าสีเรียบร้อยนั่นเองจะปันฟาดมาหนึ่งปันฟาดมัดสั่งตายบ้านสองแต่ว่าทางตูลี่ต้องถอยย่างเข้าไปป้อมนั่นเองมักเข้าป้อมลายเนาะจังหวะนี้ Aldousstar ย่างเข้าไปใส่กับปันฟาดป้อมบาดหนึ่งโอ้โหตอนนี้ตูลี่เฮ็ดสเต็ปอันแวบๆตัวหนึ่งจังน้อยทุกคนตอนนี้ตูลี่ก็ย่างเข้าป้อมอย่างเดียวเนาะเพราะว่า Aldousstar ก็ใช้เกมกดนักคือเก้าประสบการณ์ที่เขาไปศึกษาด้านการเล่นระดับต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นทางอินโดนีเซียอ่าฟิลิปปินส์และก็คนที่ว่าแข็งแกร่งที่ว่าในสายต่างประเทศเนาะเขาก็ไปศึกษามาเกือบสามอ่าสามอาทิตย์เนาะเมื่อนี้ก็ได้มีประสบการณ์เนี่ยแล้วก็จะมาลองเบิ่งว่าของตัวเองนี่สิแข็งแกร่งหรือบ่มาเจอกับแนวหน้าของประเทศเนาะ เป็นคนเดียวที่อาดัตอาเซียนยอมรับว่าแข็งแกร่งเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้ก็ และคนมงยอมรับว่าตูลี่คนนี้บ่แม่นธรรมดาสายเดิมพันเนาะจากวันนี้ก็ปันตาฟาดเขาก็ขู่ฟาดบัดหนึ่งปันเป็นตูลี่ก็ฟาดขึ้นมาสิไปใส่ตูลี่สิเข้าป้อมหวา มา เกมค่อนข้างรู้เดือดกำลังบินไปใส่ตูลี่อยู่เลนเทิงนั่นเอง จังหวะนี้ Aldousstar เข้าไปตบก็ขู่ของทางตูลี่ตูลี่ก็ฟาดคืน Aldousstar ก็ฟาดคืนด้วยกันบ่มีคำว่าถอยแน่นอนจังหวะนี้ตูลี่สิไปใส่ตอนนี้ครับบ่อยากให้ตูลี่ถอยบ่อยากยืนสู้แบบเปิดกอสะท้อนรอตอนนี้ตูลี่ก็ใส่ อ่าทางอ่า ตามล้านี่เฮ็ดให้ทาง Aldousstar นี่ยากช้าคือเก่าทุกคนเนาะตอนที่เขาเปิดกอสะท้อนลาวกับโบตีทุกคนเราก็ใช้ตามล้าของเราเพื่อเป็นประโยชน์ให้ทางอ่ากอสะท้อนของ Aldousstar บ่มีประสิทธิภาพนั่นเอง มาเกมค่อนข้างดูเดือดและก็ทาง Aldousstar ก็กดดันขนาดเนาะว่าเสียวชนะเราได้ว่าเพราะว่าเกมคนที่ตึงกับคนที่ยังอ่าเพิ่งมาลดแรงอยู่ในนี่ก็มันก็คงสิเป็นการกดดันทาง Aldousstar หลายกว่าเนาะมาจังหวะนี้ก็ใส่กันคือเก้าในหน้าเล่นอ่าอยู่ในเลนกลางนั่นเองว่าจังหวะนี้ก็ปั้นบ่มีคำว่าถอย Aldousstar ก็บ่ลองใส่ทางกอสะท้อนลงว่าของที่ผ่านนั้นมา Aldousstar ก็เคยเอาชนะหลายคนมาบ่บ่ต้องใส่กอสะท้อนก็ได้จังหวะนี้ก็เป็นทาง Aldousstar ก็เก็บทางตูลี่เนาะกีนี้เฮาบ่ต้องรอจากล้อมของมึงว่าบ่ลองใส่กอสะท้อนกีนี้เนาะมาจังหวะนี้ก็บ่เป็นการเสียเวลาก็บินใส่กันตลอดเนาะตูลี่กำลังว่าสิกดบัฟดันทางแดงนั่น Aldousstar บอกว่ามึงอย่าพาครบแต่ว่าต้องให้มาทางนี้ก่อนนี่ Aldousstar บอกว่ากำลังสีอ่าเข้ามากดแดงเนาะเพราะว่าเฮากันไล่อันบีตลอดเนาะบ่ให้มาทางเก็บทางบัฟทางหยังเนาะเพราะว่า สาย Aldousstar ก็ลิ้นสไตล์ลิ้นอ่าคือกับเบนเรื่องเนาะ เฮาลินสายกดไว้นั่นเองทุกคนนะเพราะว่าต้นเกมเราเอาฟาร์มมาเราค่อนข้างอ่าฟาร์มก็บ่ได้แบบสีห้างค่อยก็ได้กระโดดเนาะข้างแค่รีวิวแต่ว่า stack นี้ก็ว่าของต่างๆนี่ก็ค่อนข้างสูสีกันอยู่เนาะ แต่ว่าเรื่องมาสู้กันเรื่องอ่า stack หรือว่ารีเวลนี่เราสิเหนือค่อยหนึ่งพอเราฟาร์มมาในต้นเกมปัจจุบันนี้กับปันสตาร์ฟาดเข้าก็คูโตลี่โตลี่สิไปใส่เลือดเครื่องรอดแต่ว่าต้องถอยมาก่อนเพราะว่ามีคลิปอยู่ในอ่าหน้าของเราเนี่ยเพราะเราคุบคลิปอ่าทางเลือดเราสิเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราน่าจะเอาทั้งอ่าดูดเลือดอ่าอย่างสงครามอะไรที่สุดนั้นมาเองเนาะ มาจังหวะนี้ก็เราก็น่าจะแก้ของมาตอนนี้เวลาค่อนข้างโดนนานเกือบสามนาทีเขาก็ย่างมาบถอยแล้วจังหวะนี้กับปันอันทางตูรี่กับฟ้าหนึ่ง Aldousstar กับฟ้ามาหนึ่งรับเปิดอ่าตามลาหรือบอจังหวะนี้เฮ็ดอันย่างไปใส่กับปันสตาร์ฟาดเขาก็คูแต่เรามีเกาะทางอมตะหนึ่งจังหวะนี้แมตช์อันหยุดโลกหรือว่าแมตช์อ่าตอนนี้จะเป็นอันใดเป็น Aldousstar เก็บได้หรือบอตอนนี้ตูรี่สิเป็นอันใดคอแค่มัดเดียวทาง Aldousstar ก็จะเก็บทางตูรี่ก็เป็นทาง Aldousstar เก็บตูรี่ไปโอ้โหก็ขอขอบใจเนาะ